เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกม Yandere Demo เช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับยันเดเระคุงนะคะก็คือว่าเป็นร่างของผู้ชายนะคะก็เราเนี่ยจะให้ร่างนี้นะคะออกโรงบ้างแล้วกันนะคะพอขอเรียกเขาว่ายันคุงแล้วกันนะครับก็เอาละครับวันนี้นะคะแล้วก็มีแผนว่าเราเนี่ยจะกำจัดเจ้าไรบารุนะคะ จริงๆเราเนี่ยเดี๋ยว part หน้านะคะปอเนี่ยจะพายันคุงนะคะเข้าแก๊งนักเลงนะคะแล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นหัวหน้านักเลงนะคะเหมือนยันจังนะคะโอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันก็ได้รับภารกิจมาฉันจะต้องมากำจัดไรบาโล ด้วยวิธีที่โหดร้ายนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเราเนี่ยเรานะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไลบาลุนะแต่ว่าเราแค่หมั่นไส้นางเฉยๆนะคะโอเคก็สำหรับการฆ่าไลบาลุก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ คะก็
What do you need?
ทำการค่ะ drop ยาเลยนะคะมันคือยาพิษนะ คะ
Pleasure doing.
ใช่แล้ววันนี้ไลบารุจะต้องกินยาพิษแล้วก็ตายใช่แล้วเอ๊ะวันนี้ผมเนี่ยจะลักพาตัวสาวคนไหนกลับบ้านดีล่ะ <laughs> เอ๊ะหรือว่าไม่เอาดีกว่าทุกคนกำลังคิดอยู่นะคะว่าสาวคนไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับการเป็นแฟนของผมในค่ำคืนนี้เอ้ยหรือว่าจะเป็นเธอก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนใช่ไหม อ้าวสวัสดีเอ้า ไลบารุ ไลบารุไปไหนอะเอ้าไลบารุบักก่อ โอเค เอ๊ะ
Hmm.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าเราจะลักพาตัวแก๊งนี้กลับบ้านดีล่ะทุกคนคิดว่าสีไหนสวยคะ สีชมพูอยู่ไหนนะ คาดว่าน่าจะอยู่ข้างบนนะคะผม ไหนดูซิ นั่นไง เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสาวหวานๆนะสิ ก็เลยชอบคนนี้แล้วก็สนใจคนนี้นะคะผมดูสิ หน้าตาก็ค่อนข้างบ้องแบวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ย ได้โปรดกลับบ้านไปกับผมเถอะนะครับ คุณสุดสวยของผม เราก็จะไปทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือการเข้าชมรม gaming นะคะ เพื่อไปฝึกวิชามือเบานะคะ ใช่แล้วรุ่นพี่ครับ สวัสดีครับผม
Why are you You don't.
ผมขอเข้าด้วยสิ
Okay.
ได้เลย โอเค เล่นเกมแป๊บนะเพื่อน นี่ ก็คือแอบมีหูนะคะ มันคือหูหมาจิ้งจอกนะคะ ดูดีๆนะคะ มันจะแบบว่าหน้าตาเหมือนหูจิ้งจอกนะ ไปครับ คือเราเนี่ยต้องไปทำ quest ให้เขาก่อนค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยเชื่อใจตัวเรานะคะเพื่อนๆ สวัสดีฮะสวยๆครับ ยันคุงมาหาแล้วนะ <laughs> ไม่ทราบว่าคุณต้องการอะไรหรอ
I have to write a report about one of Japan's. How am I supposed to see?
อ๋ อ เขาเนี่ยต้องการอ่านหนังสือนะคะ
Really?
ได้เลย แต่ผมเนี่ยไปหาการ์ตูนมาให้อ่านนะครับ รอผมก่อนนะครับสุดสวย จริงๆเนี่ยเขาเนี่ยคือเพื่อนของเรานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่แคร์หรอกครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะ ชอบแอบรักเพื่อนค่ะทุกคน เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล โอเค พอละค่ะทุกคน <laughs> ตลกอ่ะ อย่าหาทำนะคะทุกคน โอเคครับ
Oh my god.
ทำการส่ง quest เลยนะคะ เย้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาก็น่าจะพอเชื่อใจหน้าหล่อๆของเราได้แล้วใช่ไหมครับ โอเค สวัสดีฮะ พอดีว่าผมน่ะชื่อว่ายันคุงนะคะ วันนี้คุณว่างไหม พอดีผมจะพาคุณไปเดทนะครับ ไม่นะ ออกไป ฉันไม่ว่างหรอกนะ ฉันไม่ว่างหรอกนะ ไม่ได้ วันนี้คุณต้องกลับไปกับผม เข้าใจไหม เขาจะตามมาไหม ไม่อยากเชื่อเลยว่าหน้าตาสวยๆแบบนี้เนี่ยจะใจง่ายขนาดนี้แล้วก็จะหลงเชื่อคนง่ายขนาดนี้ละสิ <laughs> โอเค ก็ให้เขาเนี่ยวิ่งตามเรามาเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องทำเวลานิดหนึ่งนะคะ ตามมาเลยฮะเพื่อนสาวตามผมมาเลยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีวันลืมเลย <laughs> เฮ้ยทุกคนคือปอลืมค่ะปอลืมได้ยังไง
What do you need?
ปอลืมไปเอาเข็มฉีดยาแล้วก็
Pleasure.
ยานอนหลับอะคือปอก็แบบว่า อาจจะซื่อบื้อนิดนึงนะคะแต่ว่าก็รักนะคะ <laughs> โอเค ก็คือเราเนี่ยต้องไปขโมยเข็มฉีดยาเหมือนเดิมนะครับผม ไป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  ไม่ใช่ห้องนี้แต่เป็นห้องนั้นยังไงล่ะเพื่อน แต่เป็นห้องนี้เลยเฮ้ย ไม่ได้การไม่ได้การ นางพยาบาลคนนี้เนี่ยก็สวยนะครับ พี่สาวฮะคืนนี้ว่างไหม เฮ้ยไปแล้วเว้ย เราก็ต้องขโมยเลยโอเคทุกคนเราได้มาแล้วนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะวิ่งไปหาเขาเหมือนเดิมนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยตามเรามาหน่อยนะคะ เธอ กลับมาก่อนสิยังไม่เสร็จเลยนะเพื่อนทำไมหรอพอดีผมอะมีเรื่องจะบอกนะดูเหมือนว่าแถวนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะคะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะทุกคนเอาละเราจะพาสาวคนนี้กลับบ้านกันนะคะวันนี้คุณ เสร็จผมแน่ๆเอาละ เรียไร <laughs> ขอโทษนะที่รักแต่คืนนี้คุณเนี่ยต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น <laughs> เราเนี่ยคือคนโรคจิตคนหนึ่งเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าผมไม่แคร์หรอกนะอุ้ย ก็คือเป็นเสียงผู้หญิง เอางี้ละกันก็คือว่าร่างกายเราเนี่ยก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นยันคุงแต่ว่าข้างในเนี่ยคือยันจังนะคะก็เลยเสียงหัวเราะเป็นเสียงผู้หญิงเว้ยทุกคนโอเคครับคือเราก็ทำแผนนี้สำเร็จแล้วนะคะต่อไปคือการกำจัดเจ้าไลบาลูนะครับ <laughs> ได้ข่าวว่าไลบาลุแล้วก็โอซานะเนี่ยเป็นหนามหัวใจของยันจังงั้นเหรอเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะมาจัดการให้เองแผนการต่อไปคือการกำจัดเจ้าไรบารุนะโอเค คำสั่งศาลนะคะ
Okay, Osana.
เจ้าไล บาลุ
It's time.
ฉัน จะกำจัดแก
You can do this.
ไลบารุ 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 วันนี้เธอต้องตายเพราะว่าเธอนะ มันคือผู้หญิงที่หยิ่งที่สุดคุยเท่าไหร่ก็ไม่คุยด้วยเดินเชิดหน้าเชิดตาตั้งแต่ ซีซั่นเก่าแล้วนะคะทุกคน รำคาญว่าจะฮือฮือเฮออะไรนักหนาละเฮ้อโอเคครับเราก็จะขึ้นไปที่ชั้นด่านฟ้า
You're in my personal space.
โอ๊ย อะไรอ่ะโอ้โห นี่น่ะเหรอรุ่นพี่ที่ยันจังแอบชอบน่ะ หน้าตาก็ หล่อสู้ผมไม่ได้เลย <laughs> ไม่น่าล่ะยันจังเนี่ยถึงได้หลงรักหลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้เพราะว่าคือจะบอกว่าหน้าตาของเราเนี่ยชั่วร้ายมากเลยนะจากแววตาบอกเลยว่าน่ากลัวมากนะคะเฮ้ยนางมาแล้วว่ะทุกคน เราก็จะมาทำการเร่งเวลานะครับเร่งเวลา โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้สิ ตอนนี้แหละครับทุกคน อ้าวทุกคนซวยแล้ว ปอใส่ยาผิดเมื่อกี้ปอไปใส่ยานอนหลับทำไม มันจะมีให้เลือกระหว่างยาพิษกับยานอนหลับนะคะแต่ปอลืมอ่านค่ะก็คิดว่านางน่าจะหลับนะคะทุกคนก็เดี๋ยวปอจะทำการเร่งเวลานะคะแล้วก็มารอดูผลลัพธ์กันนะคะว่านางจะเป็นยังไงนะคะว่าจะตายหรือว่าจะนอนหลับ โอเค นางไปนอนว่ะทุกคนนางไปนอนว่ะเฮ้ยคือปอให้ยานางกินผิดหรอ ว้ายคืออยากรู้ว่าถ้าเราฆ่านางตอนนางหลับล่ะคะจะเป็นยังไงเอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคนคือปอแอบเห็นกางเกงในของยันจังบักออกมาข้างนอกด้วยแล้วก็เป็นโบสีชมพูเลยนะคะ <laughs> แอบบักนิดนึงนะ โอเคโอเคแล้วก็จะตามนางไปนะคะเฮ้ยนี่ไงนางมานอนอุ๊ยนางมานอนจริงๆด้วยอ่ะ โธ่ ไม่อยากเชื่อเลยว่า เราเนี่ยนี่คือฉันใส่ยานอนหลับมาเพื่อให้เธอพักผ่อนใช่ไหมโอ้โหเท่ากับว่า วันนี้เธอรอดตัวไปนะไลบาลุแต่ว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยซึ่งก็ ไม่รับประกันว่าเธอจะรอดหรือเปล่านะแต่คิดว่านางเนี่ยน่าจะนอนอีกยาวๆเลยนะคะทุกคนนี่นะคะขอทำการเซลฟี่เล็กน้อยนะคะเป็นไงเฟียวปะ โอเค คือปอคิดว่าถ้าเราฆ่านางตอนนี้เนี่ย ทุกคนเอาไงดีวะหรือว่าเราควรจะเสี่ยงดีอะถ้าเราเสี่ยงฆ่านางตอนนางหลับล่ะคือปาไม่รู้ว่านางจะสู้เราได้ไหมทุกคนเรามาลองดูกันดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฟลนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคถือว่าเราเนี่ยได้ลองแล้วกันนะคะเราต้องรอให้นางพยาบาลนะคะเดินไปทางขวาก่อนแล้วก็ค่อยทำการลงมือนะคะสวัสดีนางพยาบาลสวัสดีครับผมชื่อว่ายันคุงนะครับ พอดีผมน่ะมาเรียนแทนยันจังน่ะเฮ้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ย โอเค เฮ้ยทุกคนมันฆ่าไม่ได้อะทุกคนปอฆ่ามันกดฆ่าไม่ได้โอ้โห คือแบบ <gasps> คือนางหลับยาวเลยอะทุกคน โหแปลว่าคือปอเนี่ยไม่น่าพลาดใส่ยาผิดเลยอะโอ้โห วันนี้เธอรอดตัวไปนะเจ้าไลบารุจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีกำจัดเจ้าไลบารุนะคะก็มีเพียงแค่ไม่กี่วิธีเองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะคือเราก็จะต้องยอมปล่อยนางไปก่อนแล้วกันนะคะวันนี้นะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเราก็ได้สาวกลับบ้านมา1คนเลยนะเฟ้ยใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะคือเราก็จะทำการเข้าเรียนกันดีกว่าไปหาสาวดีกว่า คืออยากรู้ว่าเราเนี่ยสามารถจับคนนะคะได้ถึงกี่คนเรามารอดูกันไหมว่าถ้าพรุ่งนี้ปอมาลองลักพาตัวเนี่ยจะได้ผลหรือเปล่านะคะไปเรารีบกลับบ้านกันดีกว่านะคะ โอเค ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคนกลับไปหาสาวของเรากันดีกว่า <laughs> บายบายแล้วเจอกันนะครับผมขอกลับบ้านไปหาแฟนสาวก่อนนะ <laughs> มีขนมรออยู่ที่บ้านน่ะอ๋อเอ้า เดี๋ยวคือปอกลับบ้านไม่ได้หรออ๋อเปล่าค่ะคือปอวิ่งเลยนะคะ <laughs> เย้กลับบ้านกัน มีนักเรียนสาวหายตัวไปนะคะ เอ้ยโอเค ไม่นะปล่อยฉันไปเถอะนะ ได้โปรดเถอะไม่ เน่ไม่ได้สิ วันนี้คุณ
What are you doing?
ต้องเป็นของผ ม
Don't come any closer!
ที่รักค่ะ
Stay away! Stop! No!
ปล่อยฉันไป ไม่ได้ผมปล่อยคุณไปไม่ได้หรอกครับโอเคครับถึงโรงเรียนแล้วน่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะลองลักพาตัวอีกหนึ่งคนดูนะคะว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะแต่คิดว่าไม่น่าได้นะเพราะว่าปอก็ไม่เคยเห็นใครทำได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองพิสูจน์แทนทุกคนเลยแล้วกันนะคะว่าจะได้ผลหรือเปล่าโอเคเราก็ โอเคครับเราต้องรอจังหวะเหมือนเดิมนะคะมีคนมาเต็มเลยนะคะ เฮ้ยพอดีผมจะมาดูยาอะไรนิดหน่อยนะครับอาจารย์ไป ไปได้แล้วไปได้แล้วจะเดินป้วนเปี้ยนทำไมเนี่ยออกไป โอ้โห ออกไปได้แล้ว ออกไปสิเดินไปได้แล้ว มันเสียเวลาใช่นะเพื่อนหรือว่าเขาเนี่ยจะรู้ว่าเราจะขโมยหรือเปล่าอ๋อไม่น่าใช่นะคะฟึบโอเค เราได้เข็มฉีดยามาแล้วนะคะอันดับต่อไปคือหาเหยื่อรายที่2นะคะว่าเราเนี่ยจะจับใครกลับบ้านดีนะคะอาจจะเป็นสาวคนนี้ดีไหมล่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเบื่อแล้วเบื่อแล้วอ๋อฉันรู้แล้วฉันว่านะฉันเล็งไว้คนหนึ่งนะคนที่ผมยาวๆสวยๆหน่อยนะเพื่อน ฉันว่าเธอน่าจะอยู่แถวๆนี้นะเพื่อนอ๋อคนนี้เลยนี่นี่นี่ผมแอบชอบคุณนะครับเอ๊ะทำไมตาเขามันเปลี่ยนสีได้ทุกคนเห็นไหมเฮ้ย เขา
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost.
ตาเขาเป ลี่ยนสีได้ด้วย
This is seriously stressing.
เฮ้ยน่ารักมากเลยคนนี้อ่ะคือปอชอบผู้หญิงคนนี้มากเลยอ่ะเพราะผมเขาสวยไงนะคะก็เลยชอบนะคะโอเคครับก็เดี๋ยวปอจะทำการนะคะขึ้นไป
Really? You have an idea?
up skill ก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะแต่ก็ภาวนาว่าขอให้ได้ผลด้วยนะคะคือบอกเลยว่า มันจะแบบว่า the best เลยนะใช่ปะอรุณสวัสดิ์ฮะรุ่นพี่ มาฝึกต่อนะคะวิชามือเบานะคะเคล็ด ลับวิชา ในตำรา บทที่หนึ่งมีใครเกิดทันเพลงนี้บ้างคะทุกคนขอยกมือขึ้นนะคะเป็นเพลงที่แบบว่าเก่าๆนะคะ โอเค เราก็จะ วิ่งไปหาเขากันนะคะสวัสดีฮะผมมาหาแล้วนะครับมาลุ้นกันค่ะว่ากล่องจะหายไปหรือเปล่านะคะ ไอ้กล่องลักพาตัวเพื่อนเนี่ย โห ก็คือแบบว่าคนอยู่เต็มเลยนะคะเฮ้ยเฮ้ยมีกล่องว่ะทุกคน เอาเลยเว้ยเฮ้ยเข้ามาเลยฮะเข้ามาเลย เอาละที่รักครับผมขอโทษนะแต่ว่า แปลว่าเราเนี่ยไม่สามารถเอากลับได้เอากลับบ้านได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะอ้อที่รักผมขอโทษนะ ที่รักผมขอโทษนะคะผมไม่น่าฆ่าคุณเลยอ่ะ โอ้ดูสิตาเหลือกเลยนะคะทุกคนแย่แล้วแย่แล้วต้องมีคนเห็นแน่เลยไม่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 ฉันว่านะ วิเลือดโอเคแล้วไป คือเป็นการฆ่าที่เราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะทุกคนที่รักผมขอโทษนะครับ เสียใจวิ ทำใจไม่ได้ อ้าวทำไมเราถึงมีรอยเลือดที่เท้าล่ะครับทุกคนเกมบั๊กหรอ Oh no Oh no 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 คือทุกคนจดจำภาพตอนนี้ไว้นะคะเพราะว่าถ้าปออาบน้ำเนี่ยคือตัวละครก็คือจะบั๊กเลยนะคะคอยดูนะว่ามันจะบั๊กเลยนะคะคอยดูนะคอยดูนะ อ้าวเห็นไหมทุกคน ก็คือ เราไม่สามารถแก้ผ้าได้นะคะ มารอดูกันทุกคน ไอ้คราบเลือดหายว่ะ ขำแป๊บ โอเคไม่บักนะคะก็ถือว่าได้อยู่นะป้าทุกคนในเวลาเอาชุดนะคะไปเผาทิ้งแล้วนะคะผมก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเห็นคราบเลือดนะคะใช่แล้ว มีคนเห็นคราบเลือดนะคะเฮ้ยตอนนี้คือแบบว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเต็มเลยนะคะคือเราต้องเซฟตัวเองไว้นะคะใช่แล้วฉันต้องระวังตัวเองไว้นะสิเพื่อน โอเคได้เวลาทิ้งหลักฐานแล้วนะเพื่อน ปึ๊บ แล้วก็ทำการเผาทิ้งได้เลยวู้ฮู้ ทีนี้ก็จะไม่มีใครจับยันคุงได้นะคะไม่สามารถลักพาตัว2คนกลับบ้านได้นะคะคือทำได้แค่1คนเท่านั้นนะคะเพราะว่าก็เคยมีน้องมาถามปอบ่อยเหมือนกันนะคะก็นี่แหละค่ะทำไม่ได้นะคะ ไม่เจออะไรเลยเหรอ <laughs> ช่างสะใจจริงๆเลยนะสวัสดีที่รักเป็นยังไงบ้างเนี่ยไม่นะปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันหิวข้าว ไม่ปล่อยฉันไปเถอะนะไม่นะไม่ได้วันนี้คุณต้องเป็นของผม เข้าใจไหมคุณต้องเป็นของผมเท่านั้นเข้าใจไหม ไม่นะ ไม่ <laughs> คุณจะต้องเป็นของผม ตลอดไป โทษที่รักผมขอโทษนะครับถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ยคุณต้องเกิดมาเป็นแฟนผมนะครับก็คือเราเนี่ยเผลอไปฆ่าเขาตายนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะทุกคนเจอกันดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน